เตรียมปูสารเลย เขาตั้งวงมาท่านแล้วตั้งปูสารนะทางนี้ แม่นฟ้าแห้งเลยยอยอ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวเอเด้อ
อืม
ซีมนะว่าตามหุกหลานผ่านไปค่ะ
ซีมนะแซ่บแซ่บ
เป็นจังไหนรสชาติโอเคอยู่บ่
ฝีมือซาปีใหม่อ่ะงานแป้งรถได้ สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะ
งามและกูอยากแต่ง
วันนี้บ่าวเอได้มา บุญเนาะพี่น้องหรือว่าสิมารีวิวบุญบ้านนาขามพี่น้องเลย
กูเตรียม
มากับบ่าวซุกเนาะ อ่า
เกินไปเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง วันนี้
บ้านกูสิกิน
บ่าวเอมาบุญบ้านนาขามพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวเอเด้อ
อืม
จะได้ขึ้นมาหอดสิ
ฮะ
ขึ้นมาหอด
เจ้าและสวดมา มามากับวันนี้คลิปโลกเด้กันพอดีมาเด้อ มาเลย
ซีมนะว่าตามหุกหลานผ่านไปค่ะ
ซีมนะแซ่บแซ่บ
เป็นจังไหนรสชาติโอเคอยู่บ่
ฝีมือซาปีใหม่อ่ะเปิดห้านเปิดห้านแป้งนวดได้
มื้อนี้มาสนับสนุนมาอุดหนุน ร้านซาปีใหม่เนาะ
แซ่บอยู่
แม่นพี่น้องเขาเปิดอยู่ซ้ายเพิ่นก็ต้องตามมาอุดหนุนอยู่ว่า
เออ
บ่แม่นมาอยาก บ่แม่นมาอยากกับพี่น้องอยากถ่ายคลิปซื่อๆ
ที่แบบที่แท้มันติดใจซีมือพี่น้อง
แบบนะ
จักหน่อยเขาสิพาไปถ่ายบรรยากาศพี่น้องเลย
กินได้เด้อ เขาบอกเอบ่
อยู่ที่นี่ก็ลมแห้งแห้ง
เอาอีก
ฟังเบิ่งเดี๋ยวสิส่วนสิส่วนติดต่อมากกว่ามื้อนี้
อันเอามาอีกในสามหน่วยอัน ไอ้ไข่ลูกพอแล้ว
บรรยากาศพี่น้องแคมซีเนาะบ้านนาขามติดกับ แคมซี
จะบ่ซื้อไข่ลูกมาถึงนะ
ใครดูที่แก่ลูกผู้ใหญ่
มันบ่ได้อ่อน
นี่นะนี่นี่แซ่บดี
กินกินบ่เอถ้าพี่น้องไปเบิ่งนั่นน่ะ บาทอันกินมา
ไปเบิ่งลำบงเขากำลังตั้งลำบง
สบายดีพี่น้อง ต่างลำบงอยู่ใส่
ได้อยู่ข้างนั้นเขากำลังตั้ง เอาไว้ถ่ายคลิปไหม
นี่ก็เหลืองเนาะเบอร์น้ำบง
ไปตามเนี่ย
ถ่ายตอน ตัวมึงเศร้าเห็ดหรือบ่แม่นบ่ เอ้ยน้าบ้าวบ่ได้มาบ่
บ่ได้ถ่าย
ใช่ที่อยู่โรงเรียนนี่นะน้าบ้าวบ่ได้มาบ่
เราไปกินเบียร์อยู่ในบ้าน แต่เรามาแล้วก็เพิ่นมาเลย
อืม
ได้ถ่าย
ไปปรุงนัวดีป่ะ
ก่อนแบบนี้ไม่แรง
ที่ได้วิ่งเขาเนาะ
เออเสียดายบ่มีเขา
เดี๋ยวก็แล้วแรงไปเลย
เกี่ยวบ่แม่นนะ เนี่ย ผู้สาวอก
อยู่บ่ได้ไปกินเฮือนหมู่
ผู้สาวห้ามอกบ่ใส่หมวกอ่ะ
เบียร์เฮือนหมู่กูหวัง
ใส่ วันนี้วันที่อันนั้นบ่เด้อมันเงินหนึ่งกินไหม
โอ้ย
แม่สิบอกให้
อ่ะ
ไปบ่
ป้าใจดีเลยปอกให้เบาเออีก
ค่าซื้อกล่อง
<laughs>
ได้ละบ่กินก็ได้
เอาคนถักไปเที่ยว
ขนาดมื้อนี้ยังจำมีมื้อแดงคือสิหนาวแบบ
มันเฮ็ด
อันนี้แหละ
กระปุ่นยังอยู่
แต่บ้านนี่บ่
ถือผ้าห่มมานำไปสิมา
กระปุ่น
ตัวใหม่หรือตัวแต่บ้านอ่าไฟเด้สิว่าเขาลำวงนะเป็นหนาว
ตัวมือนี่นี่แหละ
ปลา
ฉันสีบอกด้วยว่าเอาออกเลย
เอาเลยโดด
สิสิหลายน่ะ
เออ
จะสิได้นะ
พวกนี้ก็ได้ นะ
ครูบาเพิ่น
เดี๋ยวจักหน่อยจะไปรีวิว
เพิ่นเป็น
อ่าหมองคล้ายเครื่องหมองระบอกระบอกไปน้องแล้วมีน้ำเหลืองนำเนาะ
พี่ ครูบาเพิ่นเฮ็ด อ๋อตัวเพิ่นเฮ็ด
บ่หูคือการเห็นเห็น
แต่ว่าน่าจะ
กะงานแรกของบ่าวเอที่ออกมาถ่ายแบบนี้เนาะ
สนิท
กับบริสุทธิ์อยู่กับ
ถามเสื่อมเรื่อง
ท่านแล้วเนาะพี่น้องว่าสิเมื่อขาดหน้ากับ
เสื่อมพินเสื่อม ขาดหน้า
เขาเออ ยังไงหนึ่ง คือสีมืออื่นพุ่นนั่นแหละเมาขังขาดหน้า
มันน่าไปจังเลย ถามมาให้เดียว
พาไปซอยระเบาร้อนเด้เพิ่นแห่งอันนี้อยู่
มื้อหน้าสิไปสอนมันอยู่
บ่ไปบ่ไปบ่
ไปอยู่มื้ออื่นมื้ออื่นลูกว่า
เออไปกับเส้นทางยังได้คนยังมวน
เออ
พี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไป ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะบุญบานนาคาม
เดี๋ยวพาเลาะงานบุญน้องว่าเขาจะ มีหยังขายเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นแนวไรเนาะ โอ้ยเจ็บมากเลย เดี๋ยวจ่ายกูไม่นี่กูสิสัตว์ไหน
ไผ
เดี๋ยวจ่ายกูไม่กูสิสัตว์นะ
เอาไว้ผมสัตว์ไหม
ฮะ
ประสัตว์ไหม
เท่าไร
เออ
มีเงินบ่ล่ะ
มีอยู่ดอก ผมมีกะเด้สแกนเข้ามา
ลูกเท่าไรนี่นะสามลูกห้าบ่
สามลูกหา
ไอ้จะกระปีนคนแล้วนี่นะเนี่ย ไล่อีหยังนี่หาพันเนี่ย จ่ายเลย
เออ
โอ้ย เนี่ย
เออ อีพิซซ่าชิงูเก่าเลย
อ่า
เออเอาอีกเอาอีกอันหนึ่ง
อันนั้นถือ
ได้ดี เออ ไล่เอียงอะไรนี่
จักเลย ไล่อีหยังนี่หาพัน จ่ายเงินแล้ว
จะลูกทักพัน
หาพัน
เอาไปสีพันที่เอาอีกวันหนึ่ง
เอ้ยวันหนึ่งบ่
เออ
แต่มันบ่ถือเลยจะได้บ่
เออมาถือกับอุ้งใจป่ะนี่
บ่ได้
เออ
เออ
อีกวันหนึ่ง
เออ
อีกวันเดียว
เอ
เออแล้
อไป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 แล้ว
ว ได้ยังแล้วนี่
อันนี้ได้บ่นี่หาพัน โอ้ขอบใจเลย
<laughs>
ไปนะบ่าวเอ
น้ำตาลสดเดี๋ยวเอาเหรอ
มันผิดติดดีกับผิดเอ ไปเอายัง
ไปไปเผายัง
เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่คิดแน่เนาะ
เออจะตัดออก
อ่าฮะ
คนเหมือนไรไปได้ปะ
อยากอยู่
คล้ายเครื่องลายเนาะ
บรรยากาศแบบร่มเย็นๆพี่น้อง แบบ
ถือผ้าห่มมาหน้ามาแรง
บุญตอนห้ามย่ำนาเลยพี่น้องเอาเต็นท์มากางเนาะ เอาของมาจืดของมาไป
ปลา
ตแตนแล้วมาขาย
อ๋อ
เหลือผู้ใดสิมาซื้อ เอาพอไปใส่ นั่นน่ะมาสบ
มันดุกหรือบ่
แต่ว่ามาเออมันเมาอยู่เพื่อนนั่นบ่จ้า
ไอ้รอดบ่ แต่คืนนี่คนมันไปเหมือนกัน
ไปทำเจอแล้วนะเอ นะจะพาไปเบิ่งแม่ค้าบักอีเตาขาวขาว
ใช่
บักอีเตาลูกบักใหญ่มัน
<laughs>
บักอีเตาลูกใหญ่ใหญ่คือเบิ่งไหม
โอ้ก็จะว่าคือคักดีเนาะ
มื้อแรกจะมาหลินเนาะบักอีเตา อ่า บักอีเตาสาดลูกใหญ่
<laughs>
มาหลินอยู่ที่บ่าวเอ
ดินบ่
มาหลินอยู่บ่
เออลองลองลองเอาถือเขาดิ
เอาเอาโอ้บ่าวเออยากแท่งบักอีเตา
เปิดแฟลชให้ได้
โอ้ยบ่าวเอกแท่งบักอีเตาเลยบ่ได้เด้อบ่าวเอนี่ แม่นว่าอยากแท่งบักอีเตาอยู่บ่ว่านี่วะโอ้ยขอว่าบ่แม่นแหละบ่าวเอนี่ <laughs> มึงสิมาปีนคือกูเอาทื่นกูมากขึ้นเอ ใส่กูโลดนี่ กูเสียให้แล้วเศร้าพัน
เอา
เอเสือเสือเสือเตาเสือปูนะ บาทหนึ่งเออ เสือปูเสือปูให้กูบาทหนึ่ง เปิดเลย
เปิด
ว้า <laughs> เอ บ่เป็นหยังเอบ่เป็นหยัง เอาอีกเอาอีกเอ
อีกวันหนึ่งเนาะ
มันมักออกสูงสูงเอ เอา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  เอากุ้งเสือเออเออกุ้งเสือแหละ เอาหนึ่งสองสาม <laughs> ไปเอเมื่อ โอ้แล้วถือว่านี่ <laughs> เจ้าหาพันเอเจ้าหาเจ้าหาพันเอมึงแท่งอีกแท่งอีกเอ <laughs> หมอเอนี่คือได้แท่งเหิงเถอะ <laughs> ก่อยไล่แต่สองบาทแล้วเลยข่อย หมอนี่ทึกทนเด้อหมอเอนี่ ว้ายถึกแล้วจัดมันอีกเอจัดมันอีกอ้าว อ้าวยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่แบบ โอ้ย กูไต่แฟตให้เอ
ออกยังเนี่ยนี่วะอ่ะ
โอ้ยเต่ามันคือสิรู้ออกเถอะ
เออมาก่ออีกเสิร์ฟกว่านี้
เอาเสือกุ้งให้กูแน่บาทหนึ่งไว้เออเสือเสือปูเสือปูลืมไปเออ
เปิดเปิด
เปิดเลย เสือปู
ไก่โอ้
ไปต่อหรือพ่อสำนีหรือเปล่า
เอ๊ยยังสาวพันสี่พันนี่
เอาอีกเอาอีก เอาอีก โอ้บ่าวเอนี่เห็นแม่ค้างามบ่ไหลเด้อบ่าวเอนี่
บาทที่ละ
เอาแล้วบ่าวเอ
อ้าว
ฮะ ผู้ ออกแต่เสือกับไก่ ออกรู้ออกลี
นี่ได้ใบเดียวเลยใส่ตัวไหน
เอาเอา เอาไก่อีกไก่กุ้งหันไก่กุ้งหันมันมักออกแต่ว่าไก่นะ
โอ้ยันออกเสืออีก
กุ้งไก่
กุ้งเสือ
โอ้ย
โอ้ไปปะ
ไปไปไปโอ้ละลายเงินแล้วขอบใจเลยเหรอวะ
ได้ไหม
ขอบใจเปลี่ยนจากคำขอบใจขึ้นเงินขออะไรบ่
แล้วบดินน้ำครับ
ไปแล้วค่าแบบอะไรอยู่ ไปไปหาล่อปะ
ไปพี่น้องเดี๋ยว
มา
ย่างซบบรรยากาศ
จะมาเป่าบ่เป่าแล้วเตรียมปูสารเลย เขาตั้งวงมาท่านแล้วตั้งปูสารนะทางนี้ แม่นเป่าแห้งบ่ยอยอย่อ ก็มาเป่าจนมาปูสารเลยปูสารตามหมอลำแล้วพี่น้อง
โอ้ ระวังปิวไปเลย เลย มันมีสองฝั่งพี่น้องฝั่งนี้กับฝั่งเบื้องนั้นเนาะ เดี๋ยวไปสีไทยเป็นยังไงพี่น้องเบื้อง กระม่วนได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้บ่ฮ้อนแล้วครับ หน้าวนเขาใส่เสื้อแขนยาวก็พอดีด้วย เขาจ่ายเขาแล้วว่านะ
แค่นั้นเงินนี่ปีสามหกพัน อ่าทอนมั้ง ตอนสี่สิบสี่ทอน เออ
อืม
สี่สิบสี่ ไปเล่นมักอีเต้าก็ บักอีเต้าลูกบักใหญ่มันน่ะ อีเต้าอยู่หันลูกบักใหญ่มันทำหัวคือ บ่เห็นบ่หาบักอีเต้าอยู่ ลูกใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าอีเต้าอีกเนาะ ให้ไปใส่ต่อเมื่อบ่
เดี๋ยวสิประมาณนั้นแหละ
เอา เอ้ก็จะออกเมื่อคือกันพี่น้องเลย มาห้ามน้ำแล้วก็สิส่วนพี่โต้มากก็ได้ว่าสิมาอยู่
อาจจะมาอยู่
เออ เรารอนนี้บ่มาบ่
มันยักษ์อะไรแต่ว่ามาตะลน
บรรยากาศพี่น้องเลยที่จังคึกคักคือยังนี่เนาะ เนี่ยมาแรกมาเชียร์ นาหารพี่น้องน้ำเดืองเนาะ ผู้สาธากันมีอ่ะ สาวพี่ใหม่ก็จะเข่าน้ำบกน้ำเดืองอยู่วันนี้เชียร์อาหารบ่ ปะ กลับบ่ พี่น้องไอ้คลิปบ่ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายตอน เดินทางกลับจังหน่อยหนึ่งเนาะ เบาลนเรามาแต่เช้าๆพูน ก็ต้องพอจักอยู่ไส เมาแล้วมาแล้วมันว่า คนอย่างโบราณปลายพี่น้องมันธนาคารเนาะเขายังกินอยู่เพื่อนอยู่ซ่านอยู่นะแบบว่าเขากินมาเมาแหละจังสีลงมาลำเหลืองลำบงเนาะ อ่าท่านมาย่างมาย่างนี่นี่ก็มีแต่เด็กหน่อยกับผู้เฒ่ามาย่างแบบนี้เนาะ ก็สิ ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย ซื้อลูกซีนมาผากร้านเนาะ ซื้อน้ำกูจอย ค่าจะได้อันนี้
อันนี้ห้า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 ตัวนี้สามอันสิบ ตัวนี้อันเท่าไหร่ ตัวนี้ห้าเออมีตัวนี้สอง
อันนี้
ตัวนี้สามอันสิบ
สิบพัน นี่ดิใช่นะ
ตัวนี้อันหาคือกัน หาว่าอันกุ้งนี่กัน
อ่า อ่ะเอาตัวนี้ซะ
รับอันสิบ
เอาเศร้าพัน เอาผางลานก่อน โอ้หากว่า
แยกวะ
ใส่ได้เลย เดี๋ยวจะเขาจะเดินทางกลับพี่น้อง
หอนใจล่ะ
เริ่มหนาวแล้วเฮ้ย
กำลังสิออกโอ้
โอ้บอสุกอยู่
ตามาจักชั่วโมง บาย ไปอยู่เพื่อนเฮา
อ่ะ อ่าสิบพัน เรือเบิดเศร้าพันพี่น้องแทงอีเตาเบิดเศร้า สัตว์มึงเป่าเบิดสิบ เบิดหาหกสิบด่ะมาข้าวเดียวพี่น้องเลย
เดี๋ยวบ่พอ
โอเค
เด้อสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
<laughs> ไปตกซีนมาฝากร้าน ไปพี่น้องในห้องสิแยกกันกับบ่าวสุกเนาะจะชิมาเลยบ่ ขอกันชิมาคือกันเดี๋ยวเราแยกทางกันเดี๋ยวมาแรงพอกันไปพี่น้อง มาแรงเขาสิไปอาบน้ำแล้วก็มาใหม่เนาะมาเลาะดินคือเก่าเลยพี่น้อง
มาไวๆพี่น้องมาเอามาเอายางไปยางมามาสัตว์เป้าลูกเดียวได้ของรางวัลสัตว์ลูกเดียวได้เลยน้ำหนึ่งแพ็คสัตว์ลูกเดียวได้เลยตุ๊กตาหนึ่งโตเอาเอามาสัตว์เอามาสัตว์มาพึ่งเด้อพี่น้องเด้อสัตว์มาพึ่งสัตว์ลูกเดียวแต่ครับไปเลยน้ำหนึ่งแพ็คสัตว์ลูกเดียวแต่ครับไปเลยตุ๊กตาหนึ่งโต
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเอาไปคือคักคือยังเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาแรงมาไปเสียมันมวนทำไรคนน่ะสิได้กว่านี้เท่าเรามาแรง
รถก็ได้รถมันไหล
วิ่งไปเลย
เอาเอาไปพูดไปจอดจอดไปไป มีเดินอยู่
นี่พี่น้อง ขอเทือนบายนะ อันนี้อ่ะ สิ
ขอบใจไงเนี่ย
เออ นี่ดิอ่ะ สัตว์ปลูกเป้าได้ โอ้มีมาท่านพระเขาให้
ไม่ใช่แบบนี้
มีประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยว พอกันอีพีหน้าเนาะ ไปพี่น้องคลิปนี้เบียร์ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่เอเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนนักของบ่เอพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย